Ah, andere Seite. Dachstein jetzt drauf.
ที่รัก ที่รัก Hinter dir. Ja, und? Hallo.
สวัสดีค่ะ แมวเยอรมนีค่ะ เช้าวันนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปทะเลสาบกระจกกันนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า Spiegelsee นะคะทุกคน ยังไงก็ฝากคลิปนี้กันด้วยนะคะ ระยะทางนะคะที่เราจะต้องเดินทางไปทะเลสาบกระจกเนี่ยนะคะ ทุกคนเราก็ต้องเดินทางจากที่พักเรานะคะ ประมาณ 40 นาทีนะคะ ทุกคนเป็นระยะทางทั้งหมด 19 กิโลเมตรค่ะทุกคนก็เหมือนกับว่าเราขึ้นเขาไปแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ต้องลงเขาแล้วก็จากลงเขาแล้วเราก็ต้องขึ้นเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะเป็นการเดินทางที่เหมือนกับว่าจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ในระยะการเดินทางของเรานะคะ ทุกคน
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนแม้ในวันนี้นะคะ นี่นะคะคุณอันเดรียกำลังขับรถอยู่นะคะ ทุกคนเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเราจะไปไหนกันนะคะ วันนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราก็จะมาเดินเขากันนะคะ ทุกคนเรามาหาที่เดินเขากันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ทุกคนยังไงก็ไปกันฝากคลิปนี้ด้วยค่ะ
แต่ที่ทุกคนเห็นนะคะคือวิวข้างทางนี่สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนแมวก็พยายามเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนด้วยค่ะทุกคน
ที่ที่เราจะไปเดินป่ากันเนี่ยนะคะ ทุกคนอยู่บนยอดเขานะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็เสียค่าเข้ามาแล้วนะคะ คนละ6ยูโรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปกันที่ไหนยังไงต่อ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะคะ แมวเองก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคุณอันเรียเป็นคน จัดคลิปนะคะ ทุกคลิปเลยค่ะ คุณอันเรียเป็นไกด์ค่ะนะคะ ไปกัน
ไปกัน
จากจุดที่เราเสียค่าธรรมเนียมนะคะ ทุกคนเราก็ต้องขับรถเข้าไปอีก 6 กิโลเมตรนะคะ ทุกคนก็จะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ กว่าเราจะถึงที่จอดรถนะคะ ทุกคน และทางที่เรามาเนี่ยนะคะ ทุกคน บางทีเราก็จะเห็น แกะนะคะ อยู่ตามถนนนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทุกคนเขาก็จะมาเล็มกินหญ้าแถวนี้นะคะ บนภูเขานะคะ ทุกคน ยิ่งเข้ามาลึกนะคะ ทุกคนทางก็จะยิ่งแคบลงนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็จะขับได้แค่ทางเดียวนะคะ ทุกคน จากที่จอดรถเนี่ยนะคะ ทุกคนเราอยู่ที่ความสูง 1,640 เมตรนะคะ ทุกคน
เราก็เดินเข้าป่ากันแล้วนะคะ ที่ที่เราจะไปเนี่ยนะคะก็คือเป็นทะเลสาบนะคะ ชื่อว่าทะเลสาบ Spiegelsee นะคะ ก็คือในทะเลสาบเนี่ยนะคะ ก็จะเหมือนกับว่าจะเป็นสะท้อนเงากระจกให้เราเห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าจะสวยแค่ไหนแล้วก็คุ้มค่าแค่ไหนนะคะ ที่เรามาเดินกันนะคะทุกคน Wie lange muss wir laufen? 1 ชั่วโมงนะคะ เดิน ไม่ผอมก็ไม่รู้จะว่าไงนะคะทริปนี้นะคะ เดินทั้งทริปค่ะ โอเค ไปกัน
ที่นี่นะคะเขาก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับเป็น รูปจำลองของสัตว์นะคะที่เขาตั้งโชว์ไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นรูปกวางหรือว่ารูปสัตว์ต่างๆนะคะทุกคน
Sind wir mittendrin gleich.
นี่นะคะ เราอยู่บนเขากันนะคะทุกคน
Guck mal hier, von hier unten.
นี่ค่ะ
Siehst du, hier geht jetzt die Feuchtigkeit raus aus den Bäumen und dem Boden. Geht nach oben weg. Von der Sonne.
ดอกไม้ป่าที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ ชื่อว่าดอก Alpenrosen นะคะทุกคน ดอกนี้นะคะก็มีความเป็นพิษนะคะทุกคนก็คือห้ามแตะต้องนะคะ หรือว่าเด็ดกินหรืออะไรก็ตามนะคะทุกคนเพราะว่าแม้แต่สัตว์ก็ไม่กินนะคะ ดอกชนิดนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเผลอแบบเหมือนกับว่าไปเด็ดนะคะ แล้วก็นำเข้าปากนะคะ ก็สามารถจะทำให้เกิดพิษในร่างกายเราได้นะคะ จะท้องเสียแล้วก็มีผลต่อหัวใจด้วยนะคะทุกคน แต่เขาก็ขึ้นแซมกับบลูเบอร์รี่นะคะทุกคน
เดินลำบากอยู่นะคะทุกคนแต่ก็ค่อยๆเดินค่ะ ดูนะคะเรามาจากข้างบนนู้นนะคะ แล้วเราก็กำลังจะขึ้นไปนู่นค่ะ ไม่ผอมก็ไม่แปลกนะคะ ถ้าผอมนี่ก็ มาทริปนี้นะคะผอม
ที่ทะเลสาบแห่งนี้นะคะทุกคนมีมานานแล้วนะคะทุกคนแต่เพิ่งจะมาเริ่มเหมือนกับว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นเรื่องเป็นราวก็เมื่อ 30 ปีที่ผ่านมาแล้วนี้นะคะทุกคนเพราะว่าจากปากต่อปากนะคะแล้วก็จากรูปที่เขาโพสต์กันในอินเทอร์เน็ตนะคะใน Instagram หรือว่าในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะช่องทางอินเทอร์เน็ตหลายๆที่นะคะที่เขาโพสต์กันนะคะรูปจากทะเลสาบกระจกนี่แหละค่ะทุกคน และในนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่ทะเลสาบเดียวนะคะทุกคน ทะเลสาบที่เราเห็นข้างล่างเนี่ยนะคะก็จะมีเหมือนกับว่ามีแพสามารถข้ามฝั่งได้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าเราอยากจะเดินให้ทั่วนะคะในหุบเขานี้นะคะทุกคนสมควรจะมีความพร้อมในเรื่องของรองเท้านะคะซึ่งเราสองคนก็ไม่มีค่ะทางนี้นะคะที่เรายังเดินกันอยู่เนี่ยนะคะก็จะเป็นทางที่สามารถเดินได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากค่ะสำหรับเดินนะคะทุกคน และนี่ก็คือแพะภูเขานะคะทุกคนแต่ก็ต้องมีเจ้าของนะคะเพราะว่าเขามีกระดิ่งอยู่ที่คอนะคะทุกคนเขาก็จะนอนกินหญ้ากันแบบนี้นะคะแบบชิลมากเลยนะคะทุกคน
So ทุกคนคะตอนนี้เราถึง Spiegelsee แล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องรอพระอาทิตย์นะคะส่องลงมาแล้วถึงจะเห็นเป็นเหมือนกับทะเลสาบกระจกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ว่าจะได้เห็นไหมนะ นี่นะคะวิวสวยมากนะคะ ทุกคนก็ คุ้มค่านะคะที่เดินขึ้นมานะคะ ทุกคน ฮู้ burn ไปหลายแคลเลย ที่รักที่รัก Hinter dir. Ja, und?
Unter die Beine.
<laughs>
Salz dran.
โอ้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 
ถ้าน้ำนิ่งนะคะทุกคนเราก็จะเห็นภูเขาดักสไตน์นะคะเทือกเขามรดกโลกนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นในเงาของน้ำนะคะทุกคน
Ja, da hinten die Leute davor, ne?
Ja, die Leute, René, das ist wurscht. Das ist wirklich zwei Klicks weg. Das nervt zwar, ich weiß schon, aber.
ที่น่าเสียดายนะคะก็คือเมฆเยอะไปหน่อยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนคือแดดยังไม่ออกนะคะ เราเลยไม่ได้เห็นด้านหลังของเทือกเขาดักสไตน์นะคะ ทุกคนคือเมฆเยอะไปนิดนึงค่ะ
เนี่ยนะคะทุกคนเราอยู่ที่ความสูง 1,860 เมตรค่ะทุกคนวู้สูง ตอนนี้เราก็จะเดินกลับกันแล้วนะคะทุกคน อีก1 ชั่วโมงค่ะ ไปกัน
ในวันที่ไม่มีเมฆนะคะ เราก็จะเห็นเทือกเขาดักสไตน์แบบนี้เลยนะคะทุกคน แต่น่าเสียดายนะคะที่วันนี้นะคะ เราเจอเมฆหนาไปหน่อยนะคะทุกคน
Winke, winke. ไปกัน
So ทุกคนคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินลงไปจากเขากันนะคะ ทุกคนเราก็ กลับไปที่จอดรถค่ะทุกคน
What?
Alles gut. Alles gut.
ทั้งไปและกลับนะคะ ก็จะเป็นระยะทาง 5 กิโลเมตรนะคะทุกคน และเราก็จะใช้ระยะเวลานะคะในการเดินไปและกลับนะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะทุกคน
So ทุกคนคะ ตอนนี้เราลงมาถึงเขาข้างล่างแล้วนะคะ ทุกคนที่จอดรถนะคะ โอ้ค่อยยังชั่วค่ะ แต่ตอนลงรู้สึกเหมือนจะเร็วกว่าตอนขึ้นไปนะคะ ทุกคน
บ่อน้ำนะคะ ขนาดใหญ่ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ ในช่วงหน้าหนาวนะคะ เขาก็จะนำน้ำจากในบ่อเนี่ยนะคะ มาเป็นหิมะนะคะ มาทำเป็นหิมะนะคะ เพื่อที่จะมาทำให้เล่นสกีได้นะคะ ทุกคน และนี่ก็คือจุดชมวิวนะคะ ที่อีกฝั่งหนึ่งของที่จอดรถนะคะ ทุกคน และบนนี้นะคะก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้านะคะ ลงไปเล่นสกีทั้งขึ้นทั้งลงได้เลยค่ะ ทุกคนเขามีบริการให้ค่ะ
So ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็จะขับรถไปหาร้าน อาหารกินกันนะคะ ทุกคน แต่ที่นี่นะคะอากาศดีวิวสวยนะคะ แต่ร้านอาหารนี่หายากมากค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะได้ที่ไหนนะคะ โอเคค่ะ